ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่6ก็มาคุยกันเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากบาปเป็น เพื่อพ้นจากนรกต่อไป ก็ขอย้ำไว้ในตอนต้น ว่าการปฏิบัติตนให้พ้นจากนรกนั้น คำว่านรกก็หมายถึงว่านรกด้วยเปรตด้วยอสุรกายด้วยสัตว์เดรัจฉานด้วย การปฏิบัติพ้นก็หมายถึงว่าปฏิบัติพ้นกันทุกชาติ ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียว ถ้าจำเป็นจะต้องเกิดอีกกี่ชาติก็ตามไม่เกิดในอบายภูมิสี่แน่ ก็ต้องปฏิบัติตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้า ที่มาในพระไตรปิฎก พระอาตมาเองบวชจากพระไตรปิฎก มีความเลื่อมใสในพระไตรปิฎกก็ต้องปฏิบัติตามพระไตรปิฎก เป็นว่าหลักสูตรของพระพุทธเจ้ามีว่าหนึ่ง ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไว้เสมอ ตัดความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ตาย คนส่วนใหญ่แม้แต่อาตมาเองก็เหมือนกัน ในการก่อนที่ยังไม่แก่ ก็เลยไม่เคยคิดว่าตัวจะแก่ ไม่เคยคิดว่าตัวจะตาย เวลานี้แก่มากแล้ว ก็เลยลืมความตายไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะความตายมันเดินใกล้เข้ามาทุกที มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายแน่ และก็ไม่ลืมนึกว่ามันอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอ ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดตามนี้ก็แล้วกัน ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน จะได้ไม่เกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้น รายการที่สองมีความยึดมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยความจริงใจ รายการที่สามรักษาศีลห้าให้มั่นคง ไม่ละเมิดศีลห้าตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตาย บาปกรรมทั้งหลายที่ทำมาแล้วทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสว่า คนที่มีกำลังใจอย่างนี้ จะไม่ไปอบายภูมิแน่นอน ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรโปรดปฏิบัติตามนี้จะได้พ้นนรกกัน แต่ความจริงเรื่องการพ้นนรก ไม่เกิดเป็นในอบายภูมิแน่นอนก็ต้องคิดเหมือนกัน บางทีคนที่มีกำลังใจถึงขั้นนี้แล้ว เขาย่องแอบแอบไปอบายภูมินิดหนึ่ง แต่ไปไม่นาน อย่างมากก็ไปแค่7 วันแต่แอบอยู่ไม่ให้คนอื่นเห็น เสียงก็ไม่ให้คนอื่นได้ยิน รูปร่างก็ไม่ให้คนอื่นเห็นเพราะตัวเล็กๆมากๆแอบอยู่นิดๆ ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะมีจิตคล้องอยู่ในทรัพย์สมบัติ นี่แหละความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัท การที่จะเกิดในแดนของอบายภูมิเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขาดศีลห้าเสมอไป ว่าไม่จำเป็นต้องรามาสพระไตรสรณาคมมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเสมอไป แม้แต่อารมณ์ชั่วมัวหมองนิดเดียว บางทีก็ไม่ถึงกับชั่ว อย่างโกตุหริกะในตอนที่5อันนี้เป็นตอนที่6ธรรมดาญาโยมพุทธบริษัท เกือบจะลืมบอกไปว่าเป็นตอนที่6ในเรื่องโกตุหริกะตอนที่5ในความจริงก็ไม่นึกแช่งชักหักกระดูกใครทั้งหมด อารมณ์ใจดีคิดว่าสุนัขหรือหมาตัวนี้มันดีกว่าเรา เกิดเป็นหมาแท้ๆได้กินข้าวมาทุกปายาตจิตไปคล้องอยู่ในสุนัขตัวนั้น แต่สำหรับตอนที่6นี่ ไม่ว่าถึงฆราวาสแล้ว ลองมาซ้อมกำลังใจพระเณรเราดูบ้าง ว่าพระเณรเราที่มีกำลังใจดี มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ ปฏิบัติในพระธรรมวินัยดีมาก สามารถทรงอารมณ์ในสังโยชน์ทั้งสามรายการนี้ได้ <coughs> คำว่าทรงอารมณ์ในสังโยชน์ก็หมายความสามารถหักห้ามกำลังใจ ไม่คิดไปตามสังโยชน์ทั้งสามประการ คัดค้านสังโยชน์สังโยชน์คิดว่าไม่ควรคิดว่าจะตาย แต่เราก็พระก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย เชื่อมั่นในความตายและพยายามทำความดี ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ แล้วก็มีธรรมวินัยมีวินัยก็เคร่งครัดมีสิ่งมีธรรมะก็ดี แต่ถ้าว่าจิตไปคล้องอยู่ในทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งเข้า ความจริงการคล้องแบบนั้นไม่ถึงกับเป็นอาบัติ เป็นทรัพย์สมบัติของตนเอง แล้วก็ยังอยู่ในขอบเขตของพระธรรมวินัย ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆมันเป็นไปได้ หากว่าบรรดาพระของเราเกิดเป็นคนปากเสียใจเสียมีร่างมีกายเสีย สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แบบ มีอารมณ์อิจฉาริษยาคนอื่น ไม่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จิตมุ่งตรงสู่ด้านของความเลว ท่านผู้นี้ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อน ต้องไปเกิดในอเวจีมหานรกก่อนอย่างพระเทวทัตเป็นต้น ตอนนี้ก็มาขอคุยกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าในสมัยของพระองค์เองที่ความจริงอยู่กับพระพุทธเจ้าแท้ๆนะ ว่าคนที่อยู่กับพระพุทธเจ้าพระที่บวชกับพระพุทธเจ้าอย่านึกว่าดีทุกองค์ แต่ว่าท่านองค์นี้ท่านดี ไปเสียท่าเขานิด ที่เลวจัดๆก็อย่างเช่นเทวทัตและโกกาลิกะเป็นต้นอันนี้เลวมาก อย่าลืมว่าในสำนักใดแต่สมัยปัจจุบันก็ตาม หัวหน้าสำนักเป็นคนดีแสนดี ก็จงอย่านึกว่าคนในสำนักนั้นดีทุกคนดีตามไปด้วย ดีไม่ดีก็ซวยแสนซวยเลวแสนเลว แต่สายพึ่งบุญบารมี ของท่านที่เป็นหัวหน้ากินอิ่มนอนหลับมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เลยลืมตัว ลืมกายลืมตน ไม่ทำตนในด้านของความดีลงอบายภูมิไม่น้อยเลย เวลาปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ทำตัวดีมาก แต่ว่าลูกน้องใกล้ชิดกลายเป็นคนโลภโมโทสัน เวลานี้ท่านป่วยหนักเวลาที่พูดนี่นะ ก็สงสัยเหมือนกัน สงสัยเหมือนกันว่าน่ากลัวถ้าจะเปิดลิฟต์ คงไม่ใช่สูงลิฟต์คงต่ำลิฟต์ อย่าพูดถึงท่านเลยมาพูดถึงพระองค์นี้ดีกว่า องค์นี้ท่านไม่ได้เลวอย่างนั้น เรื่องของท่านก็มีว่าพระองค์นี้ชื่อติสสะ ในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง ท่านบวชอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ต่อมาวันหนึ่ง ท่านเห็นเพื่อนก็ห่มจีวรแพร สมัยนี้อาจจะเรียกจีวรแพรก็ได้นะ เวลานั้นเรียกว่าผ้าสาดกไอ้ผ้าสาดกจริงๆอาตมาก็ไม่รู้จัก จะบอกลักษณะก็เดา ตามตำราท่านบอกไว้ก็เป็นการเดาจะทำด้วยนั่นบ้างทำด้วยนี่บ้างเป็นต้น ท่านต้องการผ้าสาดกเนื้อน้อย ไอ้คำว่าเนื้อน้อยก็หมายถึงผ้าบางๆ เรื่องจริงๆมีว่าท่านมีจีวรอยู่ตัวหนึ่ง มีผืนหนึ่ง ดูรู้สึกว่าจะเป็นผ้าเนื้อหยาบสักหน่อย ท่านเอาไปให้พี่สาว เข้าใจว่าให้พี่สาวย้อมพี่สาวทำความสะอาดอย่างนี้เป็นต้น อาตมาก็จำบาลีไม่ค่อยได้ จำเนื้อความไม่ค่อยได้ชัด ว่าไปให้พี่สาวเย็บหรือย้อมก็จำไม่ได้แน่ รวมความเอาให้พี่สาวจัดการให้ก็แล้วกัน แต่ไม่ได้หวังให้ทำใหม่ เป็นน้ำพี่สาวเห็นผ้าของน้องพระน้องชายในเนื้อหยาบมาก ก็ทุบเสียใหม่ทำเสียใหม่ทุกอย่างให้เป็นผ้าเนื้อละเอียด ทอใหม่ทั้งหมดสังจากได้มาทำให้ละเอียดดีแล้ว ก็ย้อมเย็บแล้วก็ย้อมเสร็จ พูดง่ายๆก็เป็นผ้ามีราคาสูงเป็นผ้าแพรก็ได้สมัยนี้นะ สมัยนี้เทียบกับแพรหรือป่าน เสร็จแล้วก็ไปให้พระน้องชาย เวลานั้นก็เป็นการพอดีบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พระน้องชายนี่ป่วยมาก ป่วยมากจะไม่สามารถจะครองจีวรนี้ได้ เห็นผ้าจีวรที่พี่สาวนำไปให้ ผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบ แต่พี่สาวนำมาให้นี่เป็นผ้าเนื้อละเอียดมีเนื้อดีมาก อาศัยกำลังใจที่สะอาดของท่าน บรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังไปก็ดูจริยาคือกำลังใจของท่านด้วย ท่านมีกำลังใจสะอาดมาก เขาบอกกับพี่สาวว่าผ้าผืนนี้อาตมารับไม่ได้ พี่สาวถามว่าทำไม ท่านก็บอกว่าผ้าอาตมาไปให้พี่ไว้มันเป็นผ้าเนื้อหยาบ แต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่มีเนื้อดีมาก ไม่ควรกับการที่จะรับไว้เพราะผิดพระวินัย ผู้ภาษาไทยๆก็ผิดศีล เกรงว่าจะเป็นการขโมยหรือโกงผ้าของบุคคลอื่น พี่สาวก็บอกว่าความจริงผ้าผืนนี้แต่เป็นผ้าของท่าน เมื่อท่านนำผ้าเนื้อหยาบไปให้ฉันก็เลยทำทุบสมัยสางสมัย เอาด้ายออกมากรอกันสมัยทำใหม่หมด เป็นด้ายชิ้นเล็กๆเนื้อจึงได้บางสวยแบบนี้ เมื่อพี่สาวบอกตามความเป็นจริงท่านก็ยอมรับเห็นว่าไม่ผิดพระวินัย พี่สาวไปแล้วท่านก็อยากจะห่มจีวรผืนนี้แต่มันห่มไม่ไหว เพราะป่วยจะลุกไม่ขึ้นจิตใจก็มีความรู้สึกนึกรักในจีวร แต่ไม่นานนักไม่ทันได้ห่มจีวรท่านก็ถึงแก่ความตาย เพราะอาศัยที่จิตแทนที่นึกถึงคุณพระรัตนตรัย ด้วยความจริงวินัยท่านไม่ขาด จะถือว่ามีโทษทางวินัยไม่ได้เลย แต่ว่าจิตใจมันวุ่นวายเกินไปในเรื่องของผ้า อาศัยที่มีจิตใจห่วงผ้ามากตายแล้วแทนที่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวดาชั้นเทวโลก ความจริงบุญบารมีของท่านถึงขั้นชั้นดุสิตชั้นนี้มีความสำคัญมาก ตามเท่าที่เกิดกันรู้จักกันมา ว่าเทวดาชั้นดุสิตนี่ จะต้องเป็นเทวดาจะต้องเป็นคนที่มีบารมีตั้งแต่มีความดีตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป อาตมาคิดเอาเองนะ คิดเอาเองได้เคยได้ยินใครท่านพูด ท่านบอกว่าชั้นดุสิตนี่คนที่จะเข้าได้ ต้องหนึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ ที่มีบารมีเข้มข้นแล้ว สองพระพุทธบิดาคือบิดาของพระพุทธเจ้า สองพระพุทธมารดา และก็สามพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป จึงจะมีความสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ฟังมาอย่างนี้ผิดหรือถูกก็ไม่ทราบ ก็รวมความว่าพระองค์นี้เนี่ยมีบารมีที่จะสามารถเกิดในชั้นดุสิตได้ก็แล้วกัน แต่ว่าการตายครั้งนั้นของท่านเพราะจิตท่านประวัติถึงจีวร แทนที่จะเกิดเป็นเทวดากลับไปเกิดในกลีบของจีวร ในกลีบของจีวรนี่บรรดาแต่พุทธบริษัทท่านเกิดเป็นเลน ไอ้เลนนี่ตัวเล็กมาก เรามองด้วยสายตาเปล่าจึงตาธรรมาอายุตั้ง70นี่ไม่เห็นแน่ บางทีใส่แว่นตาแล้วอาจจะไม่เห็นว่าตัวมันเล็กมาก เสียงของเลนร้องตะโกนขนาดไหนหูพวกเราก็ไม่ได้ยินแน่ แต่ว่าท่านก็ย่องเกิดเป็นย่องเอาไปเกิดเป็นเลน ที่ตามพระวินัยบรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลาย ถ้าพระตายลงไปแล้ว ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ถ้ามีคนที่รับทรัพย์มรดกได้ พระองค์นั้นต้องประกาศก่อนตาย หรือว่ามอบให้ไปก่อนตายจึงจะเป็นสมบัติของคนนั้นได้ ถ้าตายลงไปแล้วโดยไม่มอบให้ใครทรัพย์สมบัติทั้งหมดต้องตกเป็นของสงฆ์ ข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังแล้วก็โปรดจำไว้ด้วย เพราะอาตมาเองเคยมีหน้าที่จัดทรัพย์สินของสงฆ์อยู่หลายครั้งที่พระที่ตายแล้ว ปรากฏว่ามีคนบางคน มาอ้างบอกว่าฉันเป็นบุตรเป็นลูกบุญธรรมบ้าง เป็นพี่บ้างเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้างเป็นคนนั้นบ้างเป็นคนนี้บ้าง แล้วทรัพย์สมบัติส่วนนั้นส่วนนี้ท่านยกให้ฉันเป็นสมบัติของฉัน เคยมีมาแล้วในการก่อน ฉะนั้นกรรมการจะทำยังไงก็ต้องประชุมสงฆ์ ให้สงฆ์ลงมติ ว่าสงฆ์เห็นมีความสมควรยังไงก็ต้องปฏิบัติตามนั้น และก็ได้แนะนำให้ท่านผู้นั้นทราบ ว่าเรื่องนี้ให้อาตมามอบอาตมานะมอบไม่ได้เพราะมันผิดวินัย ยังไงยังไงก็ไม่มอบให้แน่ แต่ว่าถ้าจะเอาให้ได้ก็หยิบเอาไปเองก็แล้วกัน อาตมาจะไม่โจทย์ไปฟ้องท่านว่าเป็นขโมยขโมยของสงฆ์ แต่ว่าให้บอกว่าให้เนี่ยบอกไม่ได้แน่ เพราะถ้าบอกว่าให้ก็ถือว่าขโมยของสงฆ์ไปให้ชาวบ้าน เพราะการมอบหมายซึ่งกันตามวินัยต้องทำอย่างนี้ต้องมอบให้กันก่อนให้ก่อนตาย อธิบายให้ฟังแล้วเราก็ไม่หวง แต่เนื้อแท้จริงๆในที่สุดท่านหลายเหล่านั้นก็ไม่ยอมรับเอาไป บอกว่าถวายสงฆ์ ข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญมากบรรดาท่านพุทธบริษัท การนำของสงฆ์ไปเป็นทรัพย์ส่วนตัวนั้นต้องระวัง แม้แต่เศษกระเบื้องแตกๆเล็กๆชิ้นเดียว หรือดอกไม้ดอกเล็กๆชิ้นเดียว ใบไม้ที่ไร้ค่าจริงๆแล้วใบเดียว ท่านนำไปโดยที่สงฆ์ไม่อนุญาต ก็ถือว่าเป็นการขโมยของสงฆ์ ผลที่จะพึงได้รับก็คืออเวจีมหานรก ข้อนี้ใครจะเถียงไหม ท่านจะเถียงก็เถียงในเมื่อเทปไปอยู่ที่ท่านเถียงอาตมาก็ไม่ได้ยิน ถ้าขืนได้ยินเธอถึงได้ยินก็ไม่เถียงไม่ตอบท่าน เพราะได้ขืนโต้ตอบกับท่านดีไม่ดีอาตมาจิตใจอาตมาเศร้าหมอง เพราะการโต้ตอบกับพวกท่านที่ละเมิดพระธรรมวินัย กำลังใจเกิดเศร้าหมองขึ้นมา อาจจะต้องไปอยู่ในนรกเสียเองก็ได้ไม่เอาแล้ว บอกให้กันฟังฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ถ้าเป็นลูกเป็นหลานพระ เป็นญาติของพระ เป็นผู้ที่รับมรดกจากพระได้เมื่อพระตายแล้ว บอกให้พระที่มีส่วนสำคัญของท่านมอบเสียก่อนตาย ถ้ายังไม่สามารถจะยกให้ไปได้ให้ทำวินัยกรรม แล้วก็มีฆราวาสและมีพระเป็นพยาน ว่าของส่วนนี้เมื่อท่านตายไปแล้วเป็นสมบัติที่บุคคลนั้นจะพึงได้คนนี้จะพึงได้ แต่ข้อนี้ก็ขอเตือนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย พูดสำหรับญาติโยมก่อนนะ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ถ้าพระตายไปก่อนแล้วท่านนำเอาไปบ้านของท่าน อย่าลืมว่าโทษลักของสงฆ์เป็นของไม่เล็กเลย ความจริงเราได้มาแล้วก็ตาย เราไม่ได้มาแล้วก็ตาย ทางที่ดีก็ควรจะตายแบบประเภทที่เรียกว่าไปอยู่ในแดนที่มีความสุขดีกว่า ก็นำของสงฆ์ไปอย่างน้อยท่านก็ลงอเวจีแน่นอนไม่มีทางพ้น อาตมาคิดว่าไม่เอาซะเลยดีกว่า อันนี้ของที่จะพึงรับได้ก็ต้องดู ว่าของที่ท่านพระท่านให้เนี่ยเป็นทรัพย์สินมาจากอะไร เป็นทรัพย์สินดั้งเดิมจากฆราวาสหรือว่าเขาถวายมาสมัยเป็นพระ ถ้าเป็นทรัพย์สินที่มีญาติโยมพุทธบริษัทที่มีศรัทธา ถวายมาในระหว่างเป็นพระอย่ารับเลยบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าของที่เขาถวายมานั้นระหว่างเป็นพระแล้วจะถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของพระองค์นั้นได้ แต่ว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นจะโอนให้ญาติไม่ได้แน่นอน ที่เขาเรียกว่าเงินหรือของสาธุ คำว่าสาธุคือท่านผู้ให้ให้ได้ดีแล้ว ให้โดยเจตนาที่ท่านผู้รับเป็นพระ หากว่าท่านทั้งหลายที่ไม่ใช่พระไปรับมรดก อย่างนี้ยังไงไงก็ไม่พ้นการตกนรก เป็นการละเมิดทำลายศรัทธาของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าทรงปรับโทษหนักมาก ต่อไปนี้ก็ขอเลี้ยวถึงพระอีกสักหน่อยเรื่องนี้สั้นมาก บรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน หากว่าท่านจะมอบอะไรให้กับญาติโยมของท่านก็ต้องดู ท่านนาที่ดินก็ดีบ้านก็ดีเงินทองก็ดี ส่วนนั้นถ้ามันได้มาจากในสมัยที่เป็นฆราวาส แต่ก็หมายความยังไม่บวชเป็นทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้เป็นส่วนตัว แล้วก็เวลาบวชแล้วก็ยังไม่ได้ใช้หรือใช้ยังไม่หมด หรือว่าบางทีไปฝากธนาคารไว้ ฝากธนาคารเงินมันก็งอกดอกเบี้ยมันมี แต่ก็ต้องเป็นดอกเบี้ยของเงินส่วนนั้น ทรัพย์สมบัติส่วนนี้ท่านสามารถจะโอนให้ญาติท่านได้ เพราะเป็นทรัพย์สินส่วนตัว แต่ว่าเป็นทรัพย์ที่ท่านได้มาได้จากการถวายของบรรดาท่านพุทธบริษัทสมัยที่เป็นพระแล้ว ไอ้อย่างนี้อย่าเข้าไปแตะต้องคิดว่าเป็นส่วนตัวตัวโดยเฉพาะ ให้ถือว่าท่านผู้ถวายถวายเพราะเราเป็นพระ ทรัพย์สมบัติส่วนนั้นเหมาะในการเป็นพระเท่านั้นที่ใช้ แต่ท่านขืนโอนให้กับบรรดาญาติโยมของท่านไป ท่านเองจะต้องลงอเวจีมหานรก บางท่านอาจจะค้านว่าอะไรก็อเวจีอะไรก็เวจี เวลานี้ก็เป็นของไม่ยาก เราสามารถพิสูจน์กันได้ว่าพระที่ตายไปแล้ว แล้วก็จับจ่ายใช้สอยทรัพย์ประเภทนี้ไปไหนกันมีอยู่เกลื่อนในเวจีมหานรก ตอนนี้ไปก็พูดถึงเรื่องพระติสสะเพราะเรื่องสั้น เลยนำเรื่องอื่นเข้ามาประสานให้พอกับเวลา สำหรับพระติสสะนั่นเมื่อท่านตายจากความเป็นคน อาศัยจิตใจที่รักจีวรความจริงศีลสมาธิของท่านดี ต้องถือว่าดีมาก จะถือว่าเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบ พอพ้นจากความเป็นเลนแล้วท่านไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดุสิต ก็รวมความก็ทั้งมีความละอายต่อบาปด้วย เอาผ้าจีวรหยาบไปให้พี่สาวจัดการ พี่สาวทำเป็นผ้าเนื้อละเอียดมาให้ท่านยังบอกว่ารับไม่ได้ ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของท่านผ้าของท่านเป็นผ้าเนื้อหยาบ คงจะให้พี่สาวเย็บตัดเป็นจีวรกันมั้ง พี่สาวก็บอกว่าเป็นผ้าผืนเดิม แต่ไปสระไปสางไปล้างเสื้อใหม่กรอเสื้อใหม่เป็นผ้าเนื้อนิ่ม เป็นด้ายเล็กๆทำให้ผ้าเป็นผ้าเนื้อละเอียดน่ารัก ท่านยังรับ นี่จิตท่านสะอาดขนาดนี้ ก็รวมความว่าท่านพระติสสะตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเลน เอาร่างกายเล็กๆไปสิงอยู่ในกลีบของจีวร เมื่อพระสงฆ์ตายบอกมาแล้วว่าทรัพย์ทั้งหลายต้องเป็นของสงฆ์ บรรดาพระทั้งหลายก็ไปจัดการว่าทรัพย์สมบัติของพระติสสะเวลานี้มีอะไรบ้าง ก็หยิบโน่นหยิบนี่หยิบนั่นตามที่มีอยู่คงมีไม่มาก เพราะอยู่กับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่แน่นักนะ เพราะว่ามหาเศรษฐีทั้งหลายมีความเคารพ อย่างพระอานนท์นี่มีผ้าสาดกเป็นพันๆผืน แต่พระอานนท์ท่านก็เป็นพระแท้ไปที่ไหนท่านก็แจกที่ไหนใครไม่มีท่านก็แจก เห็นพระอะไรไม่มีผ้าห่มและผ้าห่มไม่ดีเก่าเกินไปท่านก็แจก ท่านก็ทำบุญของท่านด้วยไปไม่แปลก อย่างท่านพระติสสะนี่อาจจะมีจีวรมากก็ได้ เพราะว่าธรรมหาเศรษฐีบ้างญาติโยมทั้งหลายบ้างมาถวายกันอาจจะมีเยอะ จึงมีการตรวจค้นทรัพย์สมบัติกันขึ้นมา หยิบอย่างอื่นไม่มีเรื่อง พอไปจับจีวรผืนนั้นเข้าเลนติดสะ ร้องตะโกนเสียงดังว่าไอ้โจรปล้นจีวรไอ้โจรปล้นจีวร แต่ก็เป็นการบังเอิญจริงๆพระที่ไปนั้นไม่มีพระหูทิพย์เลย ฟังแบบสบายไม่รู้เรื่องไม่ได้ยิน พระพุทธเจ้าอยู่ในพระคันธกุฎี ได้ยินเสียงเลนตะโกนแบบนั้นก็บอกพระอานนท์ เพราะว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ รีบไปที่กุฏิท่านติสสะเดี๋ยวนี้ บอกพระทั้งหลายบอกว่าจีวรผืนนั้นให้วางไว้ก่อนอย่าแตะต้อง จากนี้ไป7 วันอย่าแตะเด็ดขาด วันที่8จึงแตะต้องได้ พระอานนท์ก็ไปบอกแบบนั้นทีหลังกลับมาถามองค์สมเด็จพระทรงทัน ว่าเป็นเพราะอะไร พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าก็เลนติดสะที่คุณ ก่อนที่เธอจะตายนะเธอห่วงจีวรผืนนี้ เธอมีความรักในจีวรผืนนี้มาก เพราะเนื้อมันดีมากดีกว่าทุกผืนที่เธอมีอยู่ เธอตั้งใจจะครองจะใช้ผ้าผืนนี้มีอยู่แต่ว่าโอกาสไม่มี เธอมาตายเสียก่อนก่อนจะตายจิตใจก็นึกถึงจีวร เธอก็ต้องเกิดเป็นเลนเฝ้าจีวรอยู่7 วันเพราะเลนมีอายุแค่7 วัน หลังจากนั้นวันที่8เลนตัวนี้ก็จะตายคือไม่ต้องใครทำให้ตายอายุขัยของเขาแค่นั้น เขามีอายุขัยแค่7 วันมันก็ยุง ยุงนี่ถ้าไม่มีใครฆ่า ถ้าเธออยู่เต็มอายุเธอก็อยู่ได้แค่7 วันมันก็เลน ถึง7 วันแล้วเลนตัวนั้นจะตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดา เทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิต นี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายจะมีความรู้สึกนึกถึงความตายเป็นปกติ และก็ไม่ประมาทในชีวิต มีจิตเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และก็มีศีลบริสุทธิ์ บางท่านหรือหลายท่าน อาจจะคิดว่าถ้าเราตายคราวนี้ขอไปนิพพานจุดเดียว ความจริงอารมณ์อย่างนี้ดีมาก ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลประเภทนี้พ้นอบายภูมิแน่นอน ถ้าจำเป็นที่จะเกิดในมนุษย์อีกกี่ชาติก็ตามที ขึ้นชื่ออบายภูมิทั้งสี่ประการไม่สามารถจะติต้องแตะต้องท่านได้ อบายภูมิสี่คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็จงอย่าลืมว่ากำลังใจของท่านต้องมีความมั่นคงจริงๆอย่าไปหลงไหลใฝ่ฝันก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เกินไปอย่างพระติสสะเป็นต้น ให้คิดถึงความจริงของคนว่าถ้าตายไปแล้วน่ะไม่มีโอกาส ที่ครองทรัพย์สมบัติใดๆได้อีก ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยมันไว้ตายแล้วก็เลิกกัน ถ้าจิตใจของท่านเป็นอย่างนี้นั้นอารมณ์จิตก็จะผ่องใส ฉะนั้นการที่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย จะทรงกำลังใจไว้สมาธิและปัญญาในส่วนดี มีอนุสติเป็นประจำใจจนเป็นฌานจะเป็นของดีมาก ซึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคสอนเราไว้เพื่อไม่หลง ไปในอบายภูมิต่อไป อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย เวลาบอกว่าหมดเวลาแล้วประกาศแล้วคือร้องกริ๊งกริ๊งเป็นของตั้งเวลา พอหมดเวลา30 นาทียังขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี